ในปี สองพันยี่สิบห้า เดนเวอร์มีอัตราการมีบุตรยากสูงที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา โดยใช้งบประมาณเกือบพันล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อแก้ไขวิกฤตนี้ กระนั้นจำนวนผู้คนที่ไร้ที่อยู่อาศัยก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ใต้ย่านใจกลางเมืองเดนเวอร์ที่คึกคัก และตึกระฟ้าสูงตระหง่าน คือย่านต่างๆ ที่เต็มไปด้วยเต็นท์รถยนต์ที่ถูกดัดแปลงเป็นบ้าน และค่ายพักแรมชั่วคราวที่ซ่อนอยู่ใต้สะพาน เศรษฐกิจที่เฟื่องฟูของเมืองนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความเป็นจริงอันโหดร้ายบนท้องถนน ที่ค่าเช่าที่สูงขึ้น และการขาดแคลนที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงอย่างรุนแรง บังคับให้ผู้คนหลายพันคนต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการดำรงชีวิต ขณะที่การพัฒนาใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงเส้นขอบฟ้า ชุมชนหลายแห่งกำลังถูกผลักดันจนสุดขอบ ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดท่ามกลางความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มมากขึ้น เดนเวอร์เป็นเมืองที่อยู่ระหว่างการเติบโตอย่างรวดเร็ว และวิกฤตที่ทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งมักมองข้ามใบหน้าของคนไร้บ้าน อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนความแตกแยกที่น่าวิตกนี้ และเมืองนี้จะหาทางเยียวยาได้หรือไม่ หนึ่ง คือวิกฤตที่ซ่อนเร้น ทำไมต้องเดนเวอร์ เดนเวอร์เป็นเมืองที่ได้รับการยกย่องในด้านโอกาส แต่ภายใต้ภาพลักษณ์อันโดดเด่นของเมือง กลับมีวิกฤตที่อยู่อาศัยอย่างรุนแรงที่ทำให้ผู้คนหลายพันคนกลายเป็นคนไร้บ้าน ในปี สองพันยี่สิบสาม จำนวนคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นเกือบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์จากโครงการริเริ่มคนไร้บ้านของเมโทรเดนเวอร์ ซึ่งสะท้อนถึงครอบครัวที่แท้จริง และบุคคลที่กำลังดิ้นรนเพื่อรักษาบ้าน พบว่าปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงนั้นน่าตกใจ มีหน่วยที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงเพียง สามสิบสี่ หน่วยต่อครัวเรือนที่มีรายได้น้อยร้อยครัวเรือน ด้วยค่าเช่าที่เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ และค่าจ้างรายชั่วโมงที่จำเป็นสำหรับการซื้ออพาร์ตเมนต์ที่ราคาเกือบ สามสิบหก ดอลลาร์ทำให้ผู้อยู่อาศัยจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้เช่าที่มีรายได้น้อย ต้องใช้เงินมากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ไปกับค่าเช่า ค่าแรงขั้นต่ำของเดนเวอร์ยังคงอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าความต้องการอย่างมาก เรื่องราวของมาเรียเป็นเพียงหนึ่งในเรื่องราวมากมาย เธอซึ่งเป็นคุณแม่ลูกสอง ต้องอาศัยอยู่ในรถยนต์เป็นเวลาหลายเดือน แม้จะมีงานสองงาน ฉันรู้สึกเหมือนกำลังทำให้ลูกๆผิดหวัง เธอเล่า ไม่ว่าฉันจะทำงานหนักแค่ไหน มันก็ยังไม่พอ ประสบการณ์ของเธอเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังว่า ภาวะไร้บ้านสามารถส่งผลกระทบต่อทุกคนได้ จากการนับจำนวนในปี สองพันยี่สิบสี่ พบว่ามีคนไร้บ้านเกือบ เก้าพันหกร้อยห้าสิบ คนในเขตเมืองเดนเวอร์ โดยครอบครัวที่ไร้บ้านเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ทั่วทั้งรัฐ สถิติของทีว่าเผยให้เห็นวิกฤตการณ์ที่ต้องการการดูแลอย่างเร่งด่วน เบื้องหลังตัวเลขเหล่านี้คือชีวิตของมาเรียที่ต้องดิ้นรน อดทนและรอคอยอนาคตที่ดีกว่า การทำความเข้าใจวิกฤตที่อยู่อาศัยของเดนเวอร์ เป็นก้าวแรกสู่การสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ประการที่ สอง การเปิดเผยตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถิติ ตัวเลขอย่างเป็นทางการจากโครงการริเริ่มคนไร้บ้านในเขตเมืองเดนเวอร์ เผยให้เห็นภาพที่น่ากังวลแต่ยังไม่สมบูรณ์ ในปี สองพัน พันยี่สิบสี่ ชาวโคโลราโดมากกว่า ห้าหมื่นสามพัน คน แสวงหาความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดที่สะท้อนถึงวิกฤตการณ์ที่ยังคงดำเนินอยู่ และทวีความรุนแรงขึ้น แต่ปัญหาคนไร้บ้านมักถูกปกปิดไว้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการกับค่ายพักแรมที่ใหญ่โต จนต้องใช้เวลาถึง สาม วันในการทำความสะอาด หลายครอบครัวและหลายครอบครัวต้องอยู่รวมกันกับเพื่อนหรือญาติในโมเทลหรือรถยนต์ สถานการณ์เหล่านี้ไม่ได้ถูกนับรวมตามท้องถนนแบบเดิม แต่กลับเป็นสัดส่วนสำคัญของประชากรไร้บ้าน ผมพาสุนัขเดินเล่นไม่ได้ แฟนสาวผมตอนเช้าไปรถเธอไม่ได้ เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย พวกเขาคุ้ยขยะของเรา โดยรวมแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่ยุ่งยาก จำเป็นต้องมีการจัดการด้วยวิธีอื่น แทนที่จะแค่ลากพวกเขาไปมา คุณรู้ไหม ในคืนใดคืนหนึ่งในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ กระทรวงการเคหะและพัฒนาเมือง ฮัด รายงานว่ามีคนไร้บ้าน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า คนทั่วรัฐโคโลราโด รวมถึง แปดพันห้าร้อยสิบเก้า ครอบครัว เฉพาะในเขตเมืองเดนเวอร์ การนับ สองพันยี่สิบสามจุดเก้า พบว่ามีคน เก้าพันหกสิบห้า คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ซึ่งเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ในขณะเดียวกัน ระบบข้อมูลการจัดการคนไร้บ้าน บันทึกผู้คนเกือบ สองหมื่นเก้าพัน คนที่เข้าถึงบริการต่างๆในเดนเวอร์ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ แสดงให้เห็นว่ายังมีอีกกี่คนที่ได้รับผลกระทบนอกเหนือจากการนับแบบรายวัน ประสบการณ์ของเดวิดทำให้ตัวเลขเหล่านี้สามารถอธิบายเป็นคำพูดของมนุษย์ได้ เดวิด อดีตทหารผ่านศึก ต้องดิ้นรนหาความมั่นคงหลังจากปลดประจำการ เขาเล่าว่าผมต้องย้ายที่อยู่ตามศูนย์พักพิง และโซฟาเซิร์ฟ รู้สึกเหมือนถูกมองข้าม ต้องขอบคุณโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับทหารผ่านศึก ที่มุ่งเป้าไปที่เดนเวอร์ทำให้ทหารผ่านศึกไร้บ้านเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับที่อยู่อาศัยภายในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ มอบความมั่นคงให้เขาสร้างชีวิตใหม่ ความสำเร็จนี้ตอกย้ำถึงสิ่งที่ทรัพยากรที่มุ่งเน้นสามารถบรรลุได้ อย่างไรก็ตามกลุ่มเปราะบางอื่นๆ เช่น เยาวชนที่อายุเกินเกณฑ์การอุปถัมภ์ ผู้รอดชีวิตจากความรุนแรงในครอบครัว ผู้สูงอายุที่มีรายได้คงที่ มักขาดการสนับสนุนเฉพาะทาง หากไม่เข้าใจแง่มุมที่ซ่อนเร้นเหล่านี้ของคนไร้บ้าน ผู้กำหนดนโยบายจะสามารถสร้างแนวทางแก้ไขที่มีประสิทธิภาพและเห็นอกเห็นใจได้อย่างไร แต่ละตัวเลขแสดงถึงชีวิต การต่อสู้และความหวังที่จะเปลี่ยนแปลง การตระหนักถึงความซับซ้อนนี้เป็นสิ่งสำคัญในการแก้ไขวิกฤตคนไร้บ้านในเดนเวอร์และที่อื่นๆ สาม แง่มุมที่เปราะบางของคนไร้บ้าน คนไร้บ้านส่งผลกระทบต่อหลายกลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มต้องเผชิญกับความท้าทายที่แตกต่างกัน ในเดนเวอร์ ผู้ใหญ่โสดไร้บ้านเกือบครึ่งหนึ่งมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ผู้สูงอายุเหล่านี้มักมีรายได้คงที่ เช่นประกันสังคม เฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ด้วยราคาค่าเช่าที่สูงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ หลายคนจึงประสบปัญหาในการหาที่อยู่อาศัยที่มั่นคง สำหรับพวกเขา การไร้บ้านไม่ได้หมายถึงแค่ที่พักพิงเท่านั้น แต่มันคือการรักษาศักดิ์ศรีและการเข้าถึงสิ่งจำเป็นพื้นฐาน เรื่องราวของลิซ่าแสดงให้เห็นถึงความยากลำบากนี้อย่างชัดเจน ในวัย หกสิบสอง ปี เธอตกงานและต้องเผชิญกับค่ารักษาพยาบาลที่เธอไม่มีเงินจ่าย ลิซ่าถูกบังคับให้อยู่ในรถของเธอ กล่าวว่า มันเป็นสถานที่ที่โดดเดี่ยว แต่ฉันยังคงหวังว่าจะได้เริ่มต้นใหม่ ประสบการณ์ของเธอเน้นย้ำว่าความโดดเดี่ยวและความตึงเครียดทางการเงิน ส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุมากที่สุด ครอบครัวที่มีลูกก็ได้รับผลกระทบมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน จำนวนครอบครัวที่ไร้บ้านในเดนเวอร์เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มผู้อพยพที่หลบหนีความยากลำบาก ครอบครัวเหล่านี้ต้องเผชิญกับตลาดที่อยู่อาศัยที่ยากลำบาก แม้แต่อพาร์ตเมนต์เล็กๆ ก็ยังเข้าถึงไม่ได้ เด็กๆ ต้องทนทุกข์ทรมานจากปัญหาการเรียนที่หยุดชะงัก และปัญหาความไม่มั่นคงทางอาหารที่มักถูกมองข้าม ความลับ กลุ่มอื่นๆ เช่น ผู้อยู่อาศัยผิวดำ และชนพื้นเมืองอเมริกัน ต้องเผชิญกับภาวะไร้บ้านในอัตราที่ไม่สมส่วน เนื่องจากอุปสรรคเชิงระบบ เช่น นโยบายที่อยู่อาศัยที่เลือกปฏิบัติ เยาวชนและผู้ใหญ่วัยหนุ่มสาวของกรูตู ที่อายุเกินเกณฑ์การอุปถัมภ์ก็ขาดเครือข่ายสนับสนุนที่ปลอดภัยเช่นกัน การตระหนักถึงความหลากหลายของภาวะไร้บ้านนี้เป็นสิ่งสำคัญ ชุมชนต่างๆ จะสามารถสร้างแนวทางแก้ไขปัญหาที่ตอบสนองความต้องการเฉพาะของผู้สูงอายุ เช่นลิซ่า ครอบครัว และเยาวชนที่ถูกกีดกันได้อย่างไร การเข้าใจความเป็นจริงเหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ความท้าทายเชิงระบบ สี่ ประการที่อยู่เบื้องหลังวิกฤตการณ์นี้ ภาวะไร้บ้านมักไม่ได้เกิดจากปัจจัยเดียว แต่เกิดจากเครือข่ายความท้าทายเชิงระบบที่ซับซ้อน ซึ่งกักขังผู้คนหลายล้านคน ไว้ในวัฏจักรของความไม่มั่นคงด้านที่อยู่อาศัย หนึ่งในอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดคือการขาดแคลนที่อยู่อาศัยราคาประหยัดอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างเดนเวอร์ ปัจจุบันมีที่อยู่อาศัยราคาประหยัดเพียงประมาณ สามสิบสี่ หน่วยต่อครัวเรือน ที่มีรายได้น้อยทุกๆร้อยครัวเรือน ปัญหาการขาดแคลนครั้งใหญ่นี้ทำให้หลายคนต้องตัดสินใจอย่างยากลำบาก ว่าจะใช้จ่ายรายได้ส่วนใหญ่ไปกับค่าเช่าบ้าน หรือเสี่ยงใช้ชีวิตในรถยนต์ หรือที่พักชั่วคราว โครงการของรัฐบาลกลางอย่างเช่นบัตรกำนัลมาตรา แปด สามารถช่วยบรรเทาปัญหาได้บ้าง แต่การเข้าถึงสิทธิประโยชน์เหล่านี้กลับมีจำกัดอย่างมาก มีเพียงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของครัวเรือนที่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์เหล่านี้ ทำให้หลายล้านคนไม่ได้รับความช่วยเหลือทางการเงิน รายชื่อผู้รอคิวที่ยาวเหยียด และปัญหาคอขวดด้านเงินทุน หมายความว่าหลายคนต้องเผชิญกับการถูกขับไล่ และไร้ที่อยู่อาศัยก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือ การแยกส่วนระบบทำให้วิกฤตเลวร้ายลง หน่วยงานต่างๆ เช่น ฮัด ฟีมา และกระทรวงสาธารณสุขและบริการมนุษย์ มักทำงานแบบแยกส่วน และแทบไม่มีการประสานงานกัน วิธีการที่ไม่สอดคล้องกันนี้ สร้างช่องว่างด้านบริการ สิ้นเปลืองทรัพยากร และทำให้ประชากรกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้อพยพตกอยู่ในความเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ ความเป็นจริงทางเศรษฐกิจยิ่งทำให้ปัญหารุนแรงขึ้น ค่าที่อยู่อาศัยในเดนเวอร์พุ่งสูงขึ้นเกินกว่าการเติบโตของค่าจ้าง ตัวอย่างเช่น อพาร์ตเมนต์สองห้องนอนในปัจจุบันกำหนดให้มีค่าจ้างรายชั่วโมงประมาณ สามสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ค่าจ้างขั้นต่ำยังคงอยู่ต่ำกว่า สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ช่องว่างระหว่างรายได้กับค่าเช่านี้ บีบให้ผู้เช่าส่วนใหญ่ต้องใช้รายได้มากกว่าครึ่งหนึ่งไปกับที่อยู่อาศัย จนแทบไม่เหลือเงินเหลือสำหรับสิ่งจำเป็น เช่นอาหาร การดูแลสุขภาพหรือการเดินทาง หากไม่แก้ไขปัญหาเชิงระบบเหล่านี้อย่างจริงจัง ปัญหาคนไร้บ้านจะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีเจตนาดีและการแก้ไขปัญหาในระยะสั้น ทางออกนี้ต้องการมากกว่าแค่ที่อยู่อาศัยใหม่ จำเป็นต้องมีการปฏิรูปครั้งใหญ่ เกี่ยวกับวิธีการจัดหาเงินทุน การประสานงาน และการดำเนินงานของโครงการช่วยเหลือ เพื่อสร้างความแตกต่างที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง ห้า สิ่งที่เดนเวอร์กำลังทำอยู่ และสิ่งที่ยังทำได้ไม่ดี เดนเวอร์มีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดในการแก้ไขปัญหาคนไร้บ้าน โดยส่วนใหญ่ผ่านโครงการ All in My High ซึ่งจัดหาที่พักพิงให้กับผู้คนกว่า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนในปี สองพันยี่สิบสี่ โครงการนี้โดดเด่นเพราะมุ่งเน้นไปที่โซลูชันที่อยู่อาศัยถาวร มากกว่าที่พักพิงชั่วคราว ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ที่สำคัญ หนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการขจัดปัญหาคนไร้บ้านของทหารผ่านศึกได้เกือบหมดภายในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ทหารผ่านศึกไร้บ้านเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเดนเวอร์ มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง นี่แสดงให้เห็นว่าด้วยทรัพยากรที่มุ่งเป้าหมาย และความพยายามที่มุ่งมั่น การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจึงเป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม เดนเวอร์ยังคงเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ รายงานในปี สองพันยี่สิบห้า เปิดเผยว่าเมืองใช้งบประมาณระหว่าง หมื่นสี่พัน ถึง สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ ต่อคนไร้บ้าน หนึ่ง คนต่อปี รวมเป็นเงินประมาณ ห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ครอบคลุมบริการต่างๆของเมือง องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร และบริการด้านสุขภาพ น่าแปลกใจที่เงินทุนส่วนใหญ่ถูกนำไปใช้เพื่อแก้ปัญหาชั่วคราว เช่น การเข้าพักในโรงแรม ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเกือบ แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อห้องต่อปี ค่าใช้จ่ายเหล่านี้สร้างภาระให้กับงบประมาณ และจำกัดการลงทุนในที่อยู่อาศัยราคาประหยัดแบบถาวร ยิ่งไปกว่านั้น การติดตามและจัดการเงินทุนเหล่านี้ที่ไม่มีประสิทธิภาพ ยังทำให้หลายคนยังคงไม่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง โครงการบ้านราคาประหยัดใหม่ๆ ซึ่งรวมถึงชุมชนสำหรับพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว และครอบครัวที่เปราะบาง ได้เปิดดำเนินแล้ว แต่โครงการเหล่านี้ตอบสนองความต้องการได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปัจจุบันเดนเวอร์ขาดแคลนที่อยู่อาศัยราคาประหยัดประมาณ เจ็ดหมื่น ยูนิตทั่วทั้งรัฐ ทำให้ครอบครัวและบุคคลจำนวนมาก ต้องดิ้นรนเพื่อหาที่พักพิงที่ยั่งยืน ซึ่งฉันไม่ใช่เรื่องราวเช่นของคาเรน ที่เพิ่งพบที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ผ่านโครงการเหล่านี้โครงการหนึ่งนำมาซึ่งความหวัง แต่ก็เน้นย้ำว่าเมืองยังต้องพัฒนาอีกไกล การประสานงานระหว่างหน่วยงานในเมือง องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร และโครงการของรัฐบาลกลางมักกระจัดกระจายนำไปสู่ช่องว่างและความซ้ำซ้อนในการให้บริการ ประสบการณ์ของเดนเวอร์แสดงให้เห็นว่าการแก้ไขปัญหาคนไร้บ้าน ต้องการมากกว่าแค่เงินทุนจำเป็นต้องมีกลยุทธ์ระยะยาวที่ประสานงานกัน โดยมุ่งเน้นที่การแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยอย่างยั่งยืน ประการที่ หก ต้นทุนของมนุษย์ นอกเหนือจากตัวเลขแล้ว สถิติทุกรายการเกี่ยวกับคนไร้บ้าน ล้วนเป็นตัวแทนของบุคคลที่มีเรื่องราวชีวิตจริง รายงานประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของกระทรวงการเคหะ และพัฒนาเมืองของสหรัฐอเมริกา ระบุว่ามีผู้คนกว่า ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน คนทั่วประเทศ ต้องเผชิญภาวะไร้บ้านในคืนเดียว ซึ่งรวมถึงครอบครัวกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครอบครัว และทหารผ่านศึกประมาณ เก้าหมื่นสองพัน คน ยกตัวอย่างเช่น จาเมา ซึ่งอายุมากจนไม่สามารถอยู่ในสถานสงเคราะห์ได้อีกต่อไป เป็นกลุ่มเยาวชนประมาณ สองหมื่น คนต่อปี ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะไร้บ้าน เขาต้องดิ้นรนต่อสู้โดยปราศจากการสนับสนุนจากครอบครัว แต่ชีวิตของเขากลับพลิกผันได้ด้วยความช่วยเหลือจากองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในท้องถิ่น และโครงการฝึกอบรมอาชีพ ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถลดความเสี่ยงในการไร้บ้านได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่แล้ว มาเรีย คุณแม่ลูกสองที่ทำงานหนัก อาศัยอยู่ในรถยนต์ของเธอ แม้จะมีงานหลายอย่าง เนื่องจากค่าเช่าในเดนเวอร์เพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งสูงกว่าการปรับขึ้นค่าจ้างมาก ปัจจุบันคนงานในเดนเวอร์ต้องมีรายได้ สามสิบห้าจุดแปดสี่ ดอลลาร์ต่อชั่วโมง จึงจะสามารถเช่าอพาร์ตเมนต์สองห้องนอนได้ แต่ค่าแรงขั้นต่ำยังคงอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ ช่องว่างนี้บีบให้ผู้เช่ารายได้น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องจ่ายเงินมากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้เพื่อซื้อที่อยู่อาศัย มีใครอยู่ในนั้นบ้างไหม เดวิด ทหารผ่านศึก พบความหวังผ่านโครงการเฉพาะทาง เช่น โครงการที่อยู่อาศัยสนับสนุนกิจการทหารผ่านศึก Veterans Affairs Supportive Housing หรือ วาช ซึ่งช่วยลดจำนวนทหารผ่านศึกไร้บ้านลงครึ่งหนึ่ง ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ทหารผ่านศึกยังคงคิดเป็นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของประชากรไร้บ้านทั่วประเทศ เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการไร้บ้านไม่ได้เกี่ยวกับความล้มเหลว แต่เป็นความท้าทายเชิงระบบที่ส่งผลกระทบต่อครอบครัว ผู้สูงอายุ ทหารผ่านศึก และเยาวชน เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคนไร้บ้านมีความพิการหรือมีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง ทำให้การหาที่อยู่อาศัยที่มั่นคงเป็นเรื่องยากยิ่งขึ้น การแบ่งปันเรื่องราวบนท้องถนน อย่างของจามาล มาราส และเดวิดทำให้คนไร้บ้านเตือนเราว่า เบื้องหลังตัวเลขทุกตัว คือชีวิตที่ต้องการศักดิ์ศรีและโอกาส เจ็ด อะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลง การแก้ไขวิกฤตคนไร้บ้านในเดนเวอร์และทั่วสหรัฐอเมริกา ต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่กล้าหาญ ปัจจุบันเมืองเดนเวอร์มีหน่วยที่อยู่อาศัยราคาไม่แพง เพียงประมาณ สามสิบสี่ หน่วยต่อครัวเรือนที่มีรายได้น้อยมาก หนึ่งร้อย ครัวเรือน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงปัญหาการขาดแคลนอย่างหนักทั่วประเทศ สหพันธ์ที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยแห่งชาติ National Low Income Housing Coalition รายงานว่ามีบ้านเช่าราคาประหยัดกว่า เจ็ด ล้านหลังสำหรับผู้ยากไร้อย่างยิ่ง ค่าที่อยู่อาศัยในเดนเวอร์สูงมาก ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์สองห้องนอน ต้องมีรายได้ต่อปีประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามสิบห้าจุดแปดสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมง ขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่เพียง สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ ช่องว่างนี้บีบให้ผู้เช่าที่มีรายได้น้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องจ่ายเงินมากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้เพื่อซื้อที่อยู่อาศัย ทำให้พวกเขาเสี่ยงต่อการถูกไล่ออก โครงการของรัฐบาลกลาง เช่น บัตรกำนัลที่อยู่อาศัยตามมาตรา แปด และที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุตามมาตรา สองศูนย์สอง ให้ความช่วยเหลือที่จำเป็น แต่เข้าถึงครัวเรือนที่มีสิทธิ์เพียงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรา สองศูนย์สอง ได้เพิ่มหน่วยที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ ราคาประหยัดใหม่กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ ซึ่งยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้ใกล้เคียงกับค่าครองชีพ จะช่วยลดแรงกดดันทางการเงินสำหรับหลาย ๆ คน โครงการป้องกัน เช่น โครงการ Home Safe ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือผู้สูงอายุ และครอบครัวที่มีความเสี่ยง ให้มีที่อยู่อาศัย ผ่านความช่วยเหลือทางการเงิน และบริการสนับสนุน โครงการ Housing First ซึ่งจัดหาที่อยู่อาศัยถาวร โดยไม่มีเงื่อนไข ควบคู่ไปกับการสนับสนุนด้านสุขภาพจิต และการจ้างงาน มีอัตราความสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ให้บริการแก่ผู้ที่ต้องการเพียงส่วนน้อยเท่านั้น เนื่องจากช่องว่างด้านเงินทุน และการประสานงาน ความร่วมมือที่ดีขึ้นระหว่างหน่วยงานต่างๆ และการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดยิ่งขึ้น ต่อการเลือกปฏิบัติด้านที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ด้วยการลงทุนอย่างมุ่งมั่น และความพยายามร่วมกัน เราสามารถทำให้ที่อยู่อาศัยเป็นจริงได้อย่างมั่นคง ไม่ใช่ความฝันอันเลื่อนลอยสำหรับคนไร้บ้านหลายพันคนในปัจจุบัน แปด คุณสามารถช่วยได้อย่างไร การยุติปัญหาคนไร้บ้านไม่ใช่ความรับผิดชอบของรัฐบาล หรือองค์กรขนาดใหญ่เพียงเท่านั้น นี่คือความท้าทายที่ต้องอาศัยความเห็นอกเห็นใจจากชุมชนและบุคคล ทุกการมีส่วนร่วมล้วนมีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการอาสาทำงานที่ศูนย์พักพิงในท้องถิ่น การบริจาคสิ่งของจำเป็น เช่นอาหาร เสื้อผ้า หรือผลิตภัณฑ์สุขอนามัย หรือการสนับสนุนองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ให้บริการที่สำคัญ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีชาวอเมริกันประมาณ สามจุดห้า ล้านคน ที่อาสาทำงานกับองค์กรต่างๆ ที่ช่วยเหลือคนไร้บ้าน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความพยายามของแต่ละบุคคลสามารถสร้างผลกระทบที่มีความหมายได้อย่างไร การเป็นอาสาสมัครไม่เพียงแต่เปิดโอกาสให้ช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังของผู้คน และได้เห็นความกล้าหาญของผู้คนที่ทำงานเพื่อสร้างชีวิตใหม่ การสนับสนุนเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทรงพลัง การสร้างความตระหนักรู้ในวงสังคมของคุณ จะช่วยขจัดความเชื่อผิดๆ และตราบาปที่เป็นอันตรายต่อคนไร้บ้าน การส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจ และการลงมือทำ การสนับสนุนนโยบายที่เพิ่มที่อยู่อาศัยราคาประหยัด ปรับปรุงการเข้าถึงการดูแลสุขภาพ และขยายบริการด้านสุขภาพจิต และการติดยาเสพติด สามารถสร้างความแตกต่างที่ยั่งยืนได้ ข้อมูลจาก National Low Income Housing Coalition ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่าน สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนบ้านเช่า ราคาประหยัดสำหรับผู้เช่าที่มีรายได้น้อยมาก มากกว่า เจ็ด ล้านหลัง การลงคะแนนเสียงเลือกผู้นำที่มุ่งมั่นในความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย และแนวทางแก้ไขปัญหาระยะยาว จะช่วยเสริมสร้างเครือข่ายความปลอดภัยชุมชน ซึ่งสามารถป้องกันปัญหาคนไร้บ้านได้ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง เงินบริจาคเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างที่พักพิง ที่อยู่อาศัยชั่วคราว และโครงการป้องกัน ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อปีในการจัดหาที่อยู่อาศัยที่มั่นคง และบริการสนับสนุนแก่คนไร้บ้านหนึ่งคน อยู่ระหว่าง หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของเงินทุนที่มั่นคง หากไม่สามารถบริจาคเงินได้ การระดมทุนหรือการแบ่งปันเรื่องราวบนแพลตฟอร์มอย่าง Street Story Homeless จะช่วยกระจายความตระหนักรู้ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเข้ามามีส่วนร่วม สุดท้ายนี้การป้องกันเป็นสิ่งสำคัญ ชาวอเมริกันเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีเงินออมเพียงพอที่จะครอบคลุมเหตุฉุกเฉินมูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ทำให้หลายคนเสี่ยงต่อการสูญเสียที่อยู่อาศัยอย่างกระทันหัน การส่งเสริมให้เพื่อนและเพื่อนบ้านสร้างกองทุนฉุกเฉิน หาที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงตั้งแต่เนิ่นๆ และเชื่อมโยงกับทรัพยากรในท้องถิ่น สามารถหยุดยั้งปัญหาคนไร้บ้านได้ก่อนที่จะเริ่มต้น ทุกการกระทำล้วนมีค่า และร่วมกันพลิกสถานการณ์ปัญหาคนไร้บ้านได้ ก้าวมองไปข้างหน้า ความหวังอยู่ไม่ไกล มองไปข้างหน้า อนาคตของคนไร้บ้านในเดนเวอร์และทั่วประเทศยังคงมองโลกในแง่ดีอย่างระมัดระวัง โดยอิงจากความก้าวหน้าที่เป็นรูปธรรม และกลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้ว ยกตัวอย่างเช่น เดนเวอร์พบว่าจำนวนทหารผ่านศึกไร้บ้านลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากความพยายามอย่างมีเป้าหมายของโครงการต่างๆ เช่น โครงการริเริ่มที่อยู่อาศัยก่อน Housing First Initiative และโครงการที่อยู่อาศัยแบบสนับสนุนเฉพาะสำหรับทหารผ่านศึก ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง ในระดับประเทศจำนวนทหารผ่านศึกไร้บ้านลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา กระทรวงการเคหะและพัฒนาเมืองของสหรัฐอเมริกา ฮัด ระบุว่ารูปแบบที่อยู่อาศัยก่อน Housing First ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในเดนเวอร์และเมืองอื่น ๆ มีอัตราการคงอยู่ของบุคคลที่ได้รับที่อยู่อาศัยถาวร ควบคู่ไปกับบริการสนับสนุนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นสถิติที่สำคัญ เพราะแสดงให้เห็นว่าการมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ไม่เพียงแต่เป็นไปได้เท่านั้น แต่ยังยั่งยืนสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาคนไร้บ้านอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น สภาระหว่างหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับโครงการคนไร้บ้าน Housing First Council คาดการณ์ว่าการขยายโครงการที่อยู่อาศัยก่อน Housing First Program และเงินอุดหนุนที่อยู่อาศัยของรัฐบาลกลาง Federal Housing จะช่วยลดจำนวนคนไร้บ้านทั่วประเทศลงได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ความพยายามในการป้องกันก็แสดงให้เห็นถึงความหวังเช่นกัน โครงการที่ให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินด้านค่าเช่า ได้ช่วยให้ผู้คนหลายหมื่นคนหลีกเลี่ยงการถูกไล่ที่ในแต่ละปี เฉพาะในรัฐโคโลราโดเพียงรัฐเดียว มีครัวเรือนเกือบ สองหมื่น ครัวเรือน ได้รับความช่วยเหลือด้านค่าเช่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ฉันรู้สึกขอบคุณจากข้อมูลของกรมกิจการท้องถิ่นรัฐโคโลราโด ใช่ ดูเหมือนว่าฉันจะเอาเขาใส่ถุงซิปล็อกให้คุณแล้ว ดังนั้นความพยายามเหล่านี้จึงช่วยลดการไหลเข้าของคนไร้บ้าน และลดแรงกดดันต่อศูนย์พักพิง ยังคงมีความท้าทายที่น่ากังวล ดังนั้นหากคุณยังไม่มี คุณก็ไม่ต้องเปิดโครงการนี้เลย โครงการนี้จะแสดงให้คุณเห็น เดนเวอร์กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยราคาประหยัดประมาณ เจ็ดหมื่น หน่วย และผู้เช่ารายได้น้อยประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ใช้รายได้มากกว่าครึ่งหนึ่งไปกับค่าเช่า ตามรายงานของโครงการริเริ่มคนไร้บ้านเมโทรเดนเวอร์ ลองเพิ่มค่าเช่านี้ให้คุณดู ค่าเช่าเฉลี่ยของเมืองเพิ่มขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ในปีที่ผ่านมา ซึ่งสูงกว่าการเติบโตของค่าจ้างอย่างมาก แม้จะมีอุปสรรคเหล่านี้ แต่ข้อมูลยืนยันว่าด้วยเงินทุนที่มุ่งเน้น นโยบายที่ชาญฉลาด และการมีส่วนร่วมของชุมชน การเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายจึงเป็นไปได้ คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไร สิบ ความคิดสุดท้าย ปัญหาคนไร้บ้านในอเมริกาไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับบางเมือง หรือกลุ่มคนบางกลุ่มอีกต่อไป มันเป็นวิกฤตการณ์ที่แพร่หลายและซับซ้อน ซึ่งส่งผลกระทบต่อชุมชนทั่วประเทศ ใช่ แม้แต่ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นชนชั้นกลางที่มั่นคง ครอบครัวที่มีงานที่มั่นคง และผู้สูงอายุที่มีรายได้คงที่ ก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากค่าที่อยู่อาศัยพุ่งสูงขึ้น และตาข่ายนิรภัยไม่สามารถรองรับพวกเขาได้ ช่องว่างระหว่างค่าจ้างและค่าเช่ายังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่โครงการต่างๆ เช่น มาตรา แปด และมาตรา สองศูนย์สอง ให้บริการเพียงส่วนน้อยของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน หากปราศจากการลงทุนอย่างกล้าหาญในที่อยู่อาศัยราคาประหยัด การปฏิรูประบบและโครงการช่วยเหลือต่างๆ ความแตกแยกนี้จะยิ่งเลวร้ายลง นอกเหนือจากตัวเลขยังมีเรื่องราวของผู้คนจริงๆ เช่น มาเรีย เดวิด และจามาล ซึ่งชีวิตของพวกเขาพลิกผัน ไม่ใช่เพราะความสมัครใจ แต่เป็นเพราะสถานการณ์ ใช่ การสูญเสียงาน วิกฤตทางการแพทย์ การต่อสู้ของครอบครัว และอุปสรรคเชิงระบบ มักผลักดันให้ผู้คนกลายเป็นคนไร้บ้าน และเรื่องราวเหล่านี้เตือนใจเราว่า วิกฤตการณ์นี้เกี่ยวกับความยืดหยุ่น และความกล้าหาญของมนุษย์ ไม่ใช่ความล้มเหลว การยุติปัญหาคนไร้บ้าน ต้องอาศัยความรับผิดชอบร่วมกัน สิ่งที่รัฐบาล องค์การไม่แสวงหาผลกำไร ธุรกิจ และบุคคลทั่วไป ต้องร่วมมือกัน เพื่อขยายการเข้าถึงที่อยู่อาศัย พัฒนาสุขภาพจิต และการสนับสนุนผู้ติดยาเสพติด และสร้างเส้นทางสู่การจ้างงานที่มั่นคง การเปลี่ยนมุมมองของเราต่อคนไร้บ้าน มีความสำคัญพอๆกับการเปลี่ยนแปลงนโยบาย ตราบาปสร้างกำแพงกั้นระหว่างคนไร้บ้านกับชุมชน ปิดกั้นความเห็นอกเห็นใจ และการลงมือทำ เมื่อเราตระหนักถึงมนุษยธรรมเบื้องหลังสถิติ เราจะส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจที่สามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้ อนาคตขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองว่าคนไร้บ้านเป็นความท้าทายที่เราสามารถเอาชนะได้ หรือเป็นโศกนาฏกรรมที่เรายอมรับ เรามีข้อมูล โครงการและเครื่องมือที่เราต้องการ มีเพียงเจตจำนงร่วมกันที่จะทำให้ที่อยู่อาศัยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานสำหรับทุกคน แล้วคุณจะมีบทบาทอย่างไร คุณจะร่วมสร้างความแตกต่าง หรือจะมองออกไปเมื่อวิกฤตทวีความรุนแรงขึ้น ทางเลือกเป็นของเรา และถึงเวลาที่ต้องลงมือทำแล้ว กดติดตามช่องของเรา ซึ่งเราจะค้นพบเรื่องราวแบบนี้อีกมากมาย สมัครสมาชิกและมาร่วมกันขุดคุยด้วยกัน แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไป